1 2 3
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องรู้จักกับพระเยซูนะคะ แต่ก่อนได้ ไม่ได้รู้จักกับพระเยซูนั้น มีโรคประจำตัว สุขภาพไม่แข็งแรง เมื่อหลังจาก ไปหาหมอหรือว่าไปคลินิกไปโรงพยาบาลอะไรที่ไหนก็ไม่หาย เพราะว่า ไม่มีคนรักษาหายโรคของเราที่ประจำตัวของเรานะ เราได้มารู้จักกับพระเจ้าแล้ว เรามาอธิษฐานต่อพระเจ้าพระเยซู แต่โรคของเราก็หายไป ทุกวันนี้ เราได้อยู่กับพระเจ้า เรามีความสันติสุข สุขภาพแข็งแรงดี แล้วก็ ถ้าฉันเป็นอย่างนี้แล้วก็อยากจะให้พี่น้อง ได้หันมาหาพระเจ้าและพระเยซู ให้พี่น้องได้รู้จักกับพระเยซู เผื่อพี่น้องจะได้มีความสันติสุข เผื่อพี่น้องจะได้หลุดพ้นจากบาปกรรมเวรจะได้ไปสู่สวรรค์ ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ